นี่เคยสงสัยไหมว่าบริษัทที่เขารับซื้อหนี้เสียไปบริหารเนี่ยเขาได้ประโยชน์อะไรแล้วเขาซื้อมาในราคาเท่าไหร่กันแน่ ก่อนอื่นมารู้จักกันเนาะว่าหนี้เสียเนี่ยก็คือหนี้ NPL ที่ธนาคารเนี่ยปกติเขาจะมีเงินสำรองสำหรับหนี้เสียกลุ่มนี้ไว้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งพอเขาคำนวณแล้วเนี่ยเขาก็คิดว่าเอ้ยถ้าขายออกไปเนี่ยน่าจะดีกว่าเพราะเขาเผื่อสำรองตรงนี้ไว้แล้วไงแต่ว่าหนี้กลุ่มนี้มันแบ่งได้ 2 ประเภทนะประเภทแรกเนี่ยก็คือกลุ่มที่มันมีสินทรัพย์ค้ำประกันอย่างพวกอสังหาริมทรัพย์อย่างพวกบ้านอย่างเงี้ยเป็นต้น พวกนี้เขาจะขายให้กับบริษัทที่ไปบริหารหนี้สินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 45-50% และถ้าบริษัทพวกนี้เขาซื้อไปเขาขายได้ 100% ได้สัก 70% เนี่ยเขาก็กำไรนึกออกไหมกับอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่2เนี่ยก็คือกลุ่มพวกที่ไม่มีสินทรัพย์ค้ำประกัน หรือว่าพวกหนี้บัตรเครดิต พวกหนี้ personal loan หรือว่าพวกสินเชื่อส่วนบุคคลต่างๆ พวกนี้เขาจะรับซื้อในราคาแค่ 5-10% แค่นั้นเองนึกออกไหมหนี้เสีย 100 บาทเนี่ยเขาซื้อแค่ 5 บาทเอง และถ้าเขาสามารถไปเก็บได้ไม่ต้องเต็มร้อยหรอกเก็บได้ 20% 15% เนี่ยเขาก็ได้กำไรเต็มๆแล้ว ทีเนี้ยรู้หรือยังว่าเขาซื้อไปบริหารทำไม และบริษัทกลุ่มนี้มันมีอะไรบ้าง บริษัทอย่างเช่น BAM JMT ชโยที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นั่นเอง ถ้าใครสนใจหุ้นกลุ่มนี้ก็ลองไปดูศึกษาเพิ่มเติมได้ มีอะไรดีๆอย่างนี้พี่กิตจะเอามาบอกอีก ติดตามพี่กิตไว้ Fin Fintalks เรื่องเงินเรื่องง่าย